สวัสดีค่ะ วันนี้รายการติดปีกเกษตร by เอราวัณทรายอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้ทรายจะพามาทำความรู้จักกับหนอนเจาะผลเจาะเมล็ดในทุเรียน ที่สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตทำให้ทุเรียนเนี่ยมีราคาที่ตกลง ไม่สามารถส่งออกได้ โดยเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันว่า เราจะมีวิธีการป้องกันยังไง หากพบการระบาดแล้วจะต้องกำจัดแบบไหน โดยท่านที่จะมาให้ความรู้ก็คืออาจารย์สุเทพสหายา เดี๋ยววันนี้ตามทรายไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันในสวนทุเรียนที่จันทบุรีนะคะอาจารย์ ลูกระยะนี้ช่วงนี้ทรายได้ยินมาจากเกษตรกรว่าพอฝนมาแล้วหนอนมา หนอนเจาะผลเจาะเมล็ดนะคะอาจารย์เขาเข้าเป็นระยะนี้เลยหรือเปล่าคะ
หนอนเจาะผลเนี่ยมันเป็นหนอนเรียกว่าหนอนผีเสื้อ
ค่ะ
ซึ่งผีเสื้อนี่อยู่ในอันดับเลปิดอปเทอร่านะครับ ซึ่งหนอนผีเสื้อเนี่ยนะครับ ที่ทำลาย ทุเรียนมีหลากหลายมากนะ ตั้งแต่ระยะแตกใบอ่อนหรือระยะที่เป็นดอกเนี่ยก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นหนอนคืบ
ค่ะ
พวกหนอนบุ้งนะครับหรือว่าเป็นพวกหนอน กระทู้ผักหนอนกระทู้หอมหรือหนอนเจาะสมอฝ้ายเนี่ยซึ่งบางทีเนี่ย ชื่อมันทำลายพืชอื่นนะแต่ว่ามาทำลายทุเรียนได้แต่ที่สำคัญที่สุดนะในช่วงที่ทุเรียนติดผลผลิตแล้วก็คือช่วงติดผลไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกก็คือหนอนเจาะผลซึ่งหนอนเจาะผลนะจะอยู่เฉพาะข้างนอกเราอาจจะเห็นแผลเห็นรอยแผลเนี่ยมีขุยนะมีขุยคือขี้ของตัวหนอนเนี่ยหลังจากกินเข้าไป
สีดำๆ ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็จะ ถ่ายออกมาเป็นขุยๆสีออกสีน้ำตาลถึงดำ
น้ำตาลดำ
แล้วเราอาจจะเห็นตัวหนอนหรือดักแด้
ค่ะ
นะอยู่ตรงนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นหนอนเจาะผลซึ่ง ถ้าเป็นหนอนชนิดนี้เนี่ย การป้องกันกำจัดไม่ยากแต่จะมีหนอนอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ซึ่งหนอนชนิดนี้นะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้เพราะว่า มีความสำคัญในการส่งออกทุเรียนไปต่างประเทศซึ่งตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยซื้อผลผลิตทุเรียนจากเราเนี่ยได้ มีข้อกำหนดว่า ทุเรียนที่ส่งไปเนี่ยห้ามมีหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนติดไป
ห้ามมี ค่ะ ติดไปหนึ่งตัวก็โดนตีกลับทั้งตู้เลยใช่ไหมคะ
นะ ก็โดนตีกลับอาจจะมีการเผาทำลายได้เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องดูแลอย่างดีเลยนะครับ หนอนตัวนี้นะครับมันจะมี พฤติกรรมหรือตัวแม่ผีเสื้อเนี่ยมีการวางไข่ตั้งแต่ระยะทุเรียน อายุติดผลไปแล้วประมาณ2เดือน
2 เดือนเป็นไซส์ประมาณ
นะ ประมาณกระป๋องนมนี่นะประมาณนี้ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วก็คือจะมาวางไข่ไว้
กระป๋องนมประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
พอตัวผีเสื้อวางไข่ไว้แล้วเนี่ยครับจะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันนะ 5-7 วันก็จะเป็นตัวหนอนขนาดเล็กฟักจากไข่หลังจากออกจากไข่ปุ๊บจะเจาะตรงดิ่งเข้าไปเลยจะเจาะที่เปลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อจะกินเมล็ดทุเรียนที่กำลังฟอร์มขึ้นมาเป็นเมล็ดอ่อนๆแล้วเขาจะกินอยู่ด้านในประมาณ1เดือนถึง45วันพอกินจนอิ่มเสร็จนะครับ
อืม
ก็จะเจาะออกมาเป็นรูเราจะเห็นรูเข้าจะไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันตัวเล็กมากแต่ตอนเห็นตอนรูออกพอครบ10ประมาณ45วันก็จะเจาะรูออกมาแล้วก็ทิ้งตัวลงพื้นดิน
ค่ะ
หลังจากที่เข้าดักแด้ไปแล้วนะครับอยู่ที่ดินเนี่ย มันก็จะ หมุนตัวขุดคุยหาบริเวณดินที่มันนิ่มๆหน่อยแล้วก็จะเอาตัวเศษขยะมาหุ้มตัวทำเป็นรัง แล้วก็นอนเข้าดักแด้นะพักตัวอีก 1-9 เดือน
1-9 เดือนนี่เกือบจะข้ามฤดูไปแล้วป่ะคะ
ใช่บางทีก็คือรอ
ค่ะ
ที่อยู่ได้ 1-9 เดือนจะขึ้นกับสภาพแวดล้อมถ้ามีความชื้นสูงมีฝนตกบ่อยๆนี่นะครับอย่างเช่นทางภาคใต้เนี่ยบางทีเดือนหนึ่งออกมาแล้วเพราะว่าความชื้นเขาเพียงพอเขาก็จะออกจากดักแด้บินขึ้นมาแล้วก็พยายามหาทุเรียนในการวางไข่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาคตะวันออกอาจจะต้องรอเพราะฝนอาจจะทิ้งช่วง 4-5 เดือนเขาก็จะรอความชื้นพอเหมาะถึงจะออกมาแต่ถ้าแล้งเกิน9 เดือนเมื่อไหร่เนี่ยดักแด้ก็จะไม่สามารถที่จะออกมาเป็นตัวเต็มวัยได้
ก็คือตายไปเลย
ก็จะตายไปเลย
การป้องกันกำจัดค่ะอาจารย์เราต้องทำตั้งแต่ระยะไหนที่เราควรจะเริ่ม
ครับ ก็
เลยอะค่ะอาจารย์
ควรจะเริ่มตั้งแต่ก่อนฤดูกาลด้วยซ้ำเพราะว่า
ค่ะ
ในสวนที่มีการระบาดอย่างปีที่แล้วมีการระบาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ชาวสวนเนี่ยควรจะต้องมาการสำรวจลองขุดคุยหาที่ว่ามีตัวดักแด้หลงเหลืออยู่ไหม ก็เก็บ ดักแด้ไปทำลาย ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะตัดวงจร
ค่ะ
นะเพื่อไม่ให้เป็นตัวเต็มวัยมาผสมพันธุ์และวางไข่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำนะครับอาจจะต้องมามีการ ห่อผลใช้วิธีกลก็คือการห่อผลใช้ถุงห่ออย่างเช่นการใช้มุ้งตาข่ายสีเขียวก็ได้เย็บเป็นถุงมาหุ้มก็ได้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้อง ใช้สารเคมี เพราะว่าบางทีสารชีวพันธุ์บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ผล แต่ถ้าการใช้ชีวพันธุ์อาจจะต้องพ่นบ่อยๆ
สารเคมีกลุ่มไหนบ้างที่ใช้ได้คะอาจารย์
ครับ ครับ สารเคมีเนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ
ค่ะ
แต่ระยะที่เหมาะสมก็คือตั้งแต่ผล 2 เดือนแล้วนะซึ่งการพ่นเนี่ยต้องพ่นแบบป้องกัน เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าหนอนเข้าไปอยู่ข้างในแล้วไม่มีสารเคมีตัวไหนที่จะแทรกซึมไปฆ่าหนอนอยู่ด้านในได้
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องพ่นเคลือบผิวไว้
ค่ะ
เวลาผีเสื้อมาวางไข่ปุ๊บนะครับ มันมีสารเคมีเคลือบอยู่นะพอหนอนฟักจากไข่ใหม่ๆปุ๊บไปสัมผัสหรือได้กัดกินนะเพียงเล็กน้อย หนอนก็จะตายก่อนที่จะเจาะเข้าด้านใน ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นการพ่นแบบป้องกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าสารที่เป็นยาน้ำมันเนี่ยสูตรน้ำมันทั้งหลายเนี่ยสูตร EC EW MEOD พ่นบ่อยๆ ครั้งจะส่งผลกระทบต่อผล ทำให้เกิดอาการหนามแดง ถ้าจำเป็นต้องพ่น EC ให้พ่นแค่1ครั้งแล้วก็หาสารกลุ่มอื่นมาช่วยสลับ
ค่ะ
ซึ่งสารเคมีมีหลายกลุ่มนะอย่างเช่นในกลุ่มเบอร์1นะ1ก็จะมี 1A 1B 1A ที่แนะนำโดยกรมวิชาการเกษตรก็จะมีคาบาริล นะครับหรือกลุ่ม 1B ก็จะมีไดซินอนนะครับนอกจากในกลุ่มไดซินอนแล้วก็จะมีในกลุ่มของโปรฟิโนฟอร์ดนะครับพวกนี้ก็พ่นได้แต่ต้องระวังอย่างเดียวคือ อย่าพ่นบ่อยเพราะจะเกิดอาการหนามแดงนะครับส่วนกลุ่มอื่นก็จะมีอย่างเช่นกลุ่ม
หนามแดงได้
2B
ค่ะ
ฟิโพนิล ได้ทั้ง สูตร 5% SC หรือ 80% WG นะครับหรือกลุ่ม 3A ก็จะมีแลมด้าไซฮาโลทินเดลต้าเมทินนี่ก็ใช้ได้แต่ก็เป็นสูตร EC ก็ต้องระวังพ่นซ้ำบ่อยๆก็หนามแดงอีกนะครับหรือในกลุ่ม หมายเลข 13 13 ก็จะมีคอฟีนาเพอร์นะครับหรือกลุ่มเบอร์หมายเลข6หมายเลข6ที่เก่งหนอนก็มีตัวอีมาเมกตินเบนโซเอต หรือกลุ่มหมายเลข15นะครับก็จะมีตัวลูเฟนูลอนโนวาโลลอน กลุ่มหมายเลข22ก็จะมีตัว อินด็อกซาคาบนะครับหรือกลุ่มหมายเลข28เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหม่ล่าสุดในประเทศไทยเลยเป็นสารกำจัดหนอนผีเสื้อที่ค่อนข้างดีมากเพราะว่า บางตัวเนี่ยเลือกทำลายเฉพาะหนอนผีเสื้อเท่านั้นก็คืออย่างเช่นตัวคอแลนทานิลิโปร ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง อันตรายน้อยมากเพราะว่าเป็นสารที่มีรายงานว่ามีค่า LD 50 กับสัตว์เลี้ยงด้วยนมมากกว่า 5,000 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมซึ่งก็จะอันตรายน้อยต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากสารเดียวๆแล้วเนี่ยก็ยังมีสารผสมด้วยนะสารผสมก็จะมีหลายคู่อย่างเช่นกลุ่ม 1B บวก 3A ก็อย่างเช่นไซเปอร์เมทินผสมโปรฟิโนฟอร์ด นะครับหรือกลุ่ม 15 บวกกลุ่ม 1B ก็คือตัว ลูเฟนูรอนบวกโปรเฟโนฟอร์ด นั่นก็เป็นสารผสมที่ใช้กำจัดหนอนสามารถเอามาสลับหมุนเวียนได้เนี่ยแต่ต้องระวังว่าถ้าเป็นสูตร EC มีน้ำมัน พยายามพ่นได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ควรจะหาสารกลุ่มอื่น
ครั้งเดียวแล้วก็สลับตัวอื่นมาค่ะ
มาสลับนะอันนี้ก็เป็นการ ใช้สารเคมีในการจัดการหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน
แล้วอย่างช่วงเทคนิคการพ่นถ้าเขาไว้เป็นกลุ่มเหมือนที่เราเห็นกันนะคะอาจารย์อาจจะต้องมีโฟม มาดันใช่ไหมคะ
อย่างกรณีที่อย่างผลที่ติดกันเนี่ยนะครับ
ต้องจำเป็นต้องทั่ว ค่ะ
มันจะมีหนอนเจาะ ที่เรียกว่าหนอน ไถเปลือกหรือหนอนกินเจาะผลธรรมดาที่อยู่รอบนอกเนี่ยมันชอบมาวางไข่ไว้แล้วก็ใช้เศษไม้หรือโฟมมาดันให้มันออกห่างจากกัน ก็จะ ป้องกันการมาวางไข่ได้
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหนอนเจาะผลเจาะเมล็ดตั้งแต่การเก็บดักแด้ออกจากโคนจากฤดูที่แล้วที่เขาได้เข้าดักแด้ที่ดินนะคะแล้วก็ขึ้นมาจนถึงการหุ้มผลป้องกันไว้ในกรณีที่เลือกผลสวยๆนะคะแล้วก็ใช้สารเคมีเข้ามาร่วมด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร จำกัด มีเคล็ดลับดีๆในการป้องกันกำจัดหนอนเจาะผลหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนในสวนทุเรียนมาฝากกันค่ะ การเลือกใช้สารป้องกันกำจัดแมลงที่มีประสิทธิภาพในช่วงจังหวะเวลาที่ถูกต้อง การสลับกลุ่มสารเคมี 3-4 กลุ่ม หรือการใช้สารผสมกันตั้งแต่ 2 กลุ่มขึ้นไป คือหลักสำคัญในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูในสวนทุเรียนค่ะ จึงควรพ่นป้องกันหนอนเจาะผลหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนตั้งแต่ระยะผลขนาด 1 กิโลกรัมด้วย เทอร์คอร่า อัตรา 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยเอราโพทิน อัตรา 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยเอรานูฟอร์ด อัตรา 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยเอราทิป 5SC อัตรา 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยเอราด็อกซาคาร์บ อัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยโรแนน อัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สลับด้วยอีมาไซต์ 5% WG อัตรา 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โดยพ่นสารในแต่ละกลุ่มทุก 10 วันจำนวน 2 ครั้งแล้วสลับกลุ่มสาร เทอร์คอร่า สารคอแรนทานิลิโพ สูตร 5.17% สูตรเย็นละลายน้ำเยี่ยม สารในกลุ่ม 28 ออกฤทธิ์กว้าง ป้องกันกำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อทุกชนิด มีคุณสมบัติกินตายและดูดซึมไปตามท่อน้ำท่ออาหาร แทรกซึมผ่านใบได้ดี ควบคุมแมลงศัตรูพืชได้นาน มีประสิทธิภาพสูงกับแมลงในระยะตัวอ่อนหรือหนอน ใช้กับโดรนได้ไม่อุดตันหัวฉีด เป็นสารที่จัดอยู่ในกลุ่มไม่มีพิษเฉียบพลัน ปลอดภัยต่อผู้บริโภค เอราโพทิน สารไซเปอร์เมทรินบวกโปรฟีโนฟอร์ด สูตรพิเศษเฉพาะของเอราวัณ 4 บวก 40% EC สารในกลุ่ม 3A บวก 1B สารออกฤทธิ์เร็ว แรง ทำลายระบบประสาทของแมลง ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตายกินตาย ไอระเหย กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อ เพลี้ยไฟ ไร แมลงบิน ด้วยสูตรผสมที่ลงตัว อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ทำให้สารเสริมฤทธิ์กัน ทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นกว่าการพ่นสารเดี่ยวๆ จึงช่วยลดปัญหาการดื้อยาของแมลงศัตรูพืช เอรานูฟอร์ด สารลูฟิโนรอนบวกโปรฟีโนฟอร์ด สูตรผสม 5% บวก 50% EC สารในกลุ่ม 15 บวก 1B สูตรพิเศษเฉพาะของเอราวัณ ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตายกินตาย ไอระเหย เป็นสารลม มีกลิ่นเหม็นไล่แมลงบิน ผีเสื้อ สามารถซึมผ่านใบได้ดี ยับยั้งขบวนการสังเคราะห์ไคตินของหนอนผีเสื้อ ทำให้หนอนลอกคราบไม่สมบูรณ์ หนอนกินอาหารไม่ได้และตายในที่สุด คุมไข่ ฆ่าไข่ และลดจำนวนไข่ จำนวนประชากรของหนอนผีเสื้อ ฆ่าตัวแก่ ตัวอ่อน กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อ กำจัดแมลงและไรในทุกระยะ เอราทิป 5SC สารฟิโปนิล 5% SC สารในกลุ่ม 2B ฟีนิลไพราโซล ยาเย็นละลายน้ำเยี่ยม ออกฤทธิ์สัมผัสตายกินตาย ดูดซึมได้ดีในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวขนาดเล็ก และแทรกซึมผ่านพืชได้ดี กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ แมลงปากดูดทุกชนิด หนอนผีเสื้อ หนอนแมลงวันชอนใบ ด้วงปีกแข็ง และแมลงในดิน เช่น ปลวก เอราด็อกซาคาร์บ สารอินด็อกซาคาร์บ 15% SC สูตรครีมยาเย็นละลายน้ำเยี่ยม สารเคมีในกลุ่ม 22A ออกซาไดอะซีน มีคุณสมบัติถูกตัวตายและกินตาย ซึมผ่านเนื้อเยื่อพืชได้ดี ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง ใช้กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อทุกชนิดและมวล โรแนน สารคลอฟีนาเพอร์ 10% SC สารในกลุ่ม 13 ออกฤทธิ์กว้าง มีคุณสมบัติถูกตัวตายและกินตาย ทำลายกระบวนการสร้างพลังงาน การหายใจของแมลง สูตรครีมละลายน้ำง่าย ปลอดภัยต่อพืช มีคุณสมบัติซึมผ่านเนื้อเยื่อพืชได้ดี ใช้กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อทุกชนิด เพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน ไรแดง อีมาไซด์ 5% WG สารอีมาเมกตินเบนโซเอต 5% WG ชนิดเม็ด สารในกลุ่ม 6 อเวอร์เมกติน ยาเย็น ละลายน้ำเยี่ยม ออกฤทธิ์แบบถูกตัวตาย กินตาย ซึมผ่านใบพืชได้ดี ทำลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อของแมลง ใช้กำจัดหนอนเจาะผล หนอนเจาะเมล็ดในทุเรียน หนอนผีเสื้อทุกชนิด เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ ด้วงทุกชนิด ไรศัตรูพืช
หากใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถเข้าไปฝากคำถามไว้ได้ที่เพจเอราวัณหรือ Line @เอราวัณอากริ และถ้าในวันนี้ใครดูไม่ทัน สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube พิมพ์บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดในช่องค้นหา อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุขค่ะ